ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกช่องทางนะครับ สวัสดีผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปประจำวันที่ 13 นะครับ กันยายน 2568 นะครับ 13 กันยายน 2568 นะครับเช่นเคยครับผมมีรถ ดีๆนะครับราคาถูกๆมาให้พี่น้อง FC ได้ชมได้เลือกนะครับเผื่อท่านใดที่ยังบ่ท่านได้รถนะครับท่านได้รถใส่การใช้งานนะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านแช่นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านแช่นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ คลิปนี้มาพามาชม รถนิวฮอลแลนด์นะครับเป็นนิวฮอลแลนด์ TT 38R นะครับ นิวฮอลแลนด์ TT 38R นะครับขนาด38แรงมานะครับ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับอุปกรณ์3ชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับรถสวยๆนะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ TC 38R นะครับ เป็นค่ายนิวฮอลแลนด์นะครับ นิวฮอลแลนด์ TT 38R นะครับนี่สวยๆครับเครื่องสีเดิมนะครับไม่ได้ทำสีครับ สีเดิมๆรถพร้อมใช้งานนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับเอกสารซื้อขายนะครับ เอกสารซื้อขายนะครับ เปิดราคาไปอยู่ที่ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาทส่งให้ถึงที่นะครับ 109,000 บาทนะครับส่งฟรี200 โลนะครับ 109,000 บาทส่งฟรี200 โลนะครับรถสวยๆนะครับเบื้องผ่านนะครับผ่านดีนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับไฮดรอลิกปกตินะครับยางดีชี้เส้นนะครับถ่ายแห้งครับถ่ายไม่เคยแกะนะครับไม่มีรั่วซึม นะครับ หลังคาบ่มีนะครับจะซื้อใส่เอานะครับขายตามสภาพนะครับรถคันนี้ใช้งานอยู่ 4,000 กว่าชั่วโมงครับบ่ถือว่าหลายนะครับ 4,000 ชั่วโมงบอกกับมีขาดแน่นะครับ นี่ รถถือว่าโอเคนะครับตามสภาพถือว่าโอเคเครื่องดีไฮดรอลิกดีนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้เบิ่งนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับไฮดรอลิกดี four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ ใบมีดบผุนะครับโรตารี่กับสภาพดี ใบเต็มนะครับโรตารี่ใบเต็มๆนะครับเพียงแต่ว่าสีถลอกซื่อฝาหลังมีนะครับฝาหลังมีให้ถอดออกนะครับ ฝาหลังมีนะครับโรตารี่ก็พอได้นะครับโรตารี่สวยๆอยู่ สีบางงามซื่อๆนะครับใบเต็ม นะครับเบิ่งคานสวย นะ TC 38R นะครับ 109,000 บาทส่งฟรี200 โลนะครับ 109,000 บาทส่งฟรี200 โลนะครับนะเดี๋ยวมาเปิดเครื่องให้เบิ่งครับ เครื่อง นี่นะครับเครื่องสวยนะครับนี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับเครื่องดีนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน นะครับนี่ ปั๊มไม่เคยแกะนะครับนี่ปั๊มไม่เคยแกะนะครับเครื่องไม่เคยแกะสีเดิมนะครับนี่ไม่ได้ทำสีนะครับสีเดิมๆสีเดิมๆไม่ได้ทำสีนะครับ สีเดิมไม่ได้ทำสีนะครับ นี่รถพร้อมใช้งานนะครับ TC 38R นะครับคล่องตัวนะครับรุ่นนี้ 109,000 บาทนะครับราคานี้ถูกสุดๆนะครับ 109,000 บาทรถไม่ได้มีตำหนินะครับรถขายตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีไฮดรอลิกดี โฟวินใส่งานได้ปกติครับสนใจโทร 064-404-9068 ครับ 064-404-9068 ครับนะร้านตั้งอยู่บ้านแค้นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ ถือว่าโอเคนะครับรถคันนี้ถือว่าโอเคเอาไปใส่งานราคาถูกๆเลยครับ 109,000 บาทนะครับหาบ่ค่อยมีนะครับราคานี้ครับ 109,000 บาทนะครับส่งฟรีนะครับสนใจก็เข้ามาลองได้ครับ นะ ร้านตั้งอยู่บ้านแค้นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่นิวฮอลแลนด์ TC 48R โอ้ย 38R นะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับมาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นเลยนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ เครื่องเดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะเครื่องดีน้ำเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน นะครับ ครับเครื่อง ดีนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวสีมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ นะครับ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดีๆนะครับ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ก็คุ้มแล้วนะครับ เอาไปใส่งานได้เลยนะครับบ่ต้องซ่อมนะครับ น้ำบ่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน นะครับ เขามาลองชมได้ครับบ้านแคนดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ 109,000 บาทส่งฟรี200 โลนะครับ ราคานี้หาบ่ค่อยมีนะครับ 109,000 บาทนะครับมาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ New Holland TCC 38R นะครับเอกสารซื้อขายนะครับ ลดราคาเบาๆนะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับ ราคานี้คุ้มๆเลยครับ 109,000 บาทนะครับสนใจโทร 064-404-9068 ครับ 064-404-9068 ครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้นะครับนะบ่มีคนไทยให้นะครับว่าจะเรียนให้เบิ่ง นะครับมีคนคนเดียวกันเลยบ่มีคนไทยให้นะครับ